อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ แต่พามาชมรถด่วนพิเศษ หนึ่งสาม นะครับ
ได้เวลาทางสถานีตำรวจขบวนรถด่วนขบวนที่แปดห้าจากสถานีโพธารามบางซื่อค่ะ ขบวนรถที่ไปถึงเราส่งผู้โดยสารสถานี บางปะกงศาลายานครปฐมรอสถานีปลายทางนครศรีธรรมราชค่ะ
รถด่วนพิเศษ สิบสาม นะครับ วันนี้มีรถนอนแอร์ สาม คันนะครับ เป็นรถนอนแอร์ชั้นสอง สองคัน แล้วก็รถนอนแอร์ชั้นหนึ่ง หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีชั้นสามอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ เพราะช่วงนี้คนเดินทางน้อย ผมมองในตู้แล้ว ตู้แรกนี้ก็เห็นผู้โดยสารอยู่คนสองคนเองฮะ
ในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถส่งรางขบวน สองหกสอง ลงจากกรุงเทพเข้าสู่สถานีชานชาลาที่สี่ค่ะ ส่วนในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สิบสามกรุงเทพเชียงรายค่ะ
รวมรถสินค้าก็แล้วก็ยังยาวแค่หกคันเองครับ สำหรับด่วนพิเศษ สิบสาม มีขบวนสองสองกำลังจะเข้า ชานสี่ด้วยฮะ